พี อาร์ โอ เอ็กซ์ ไอ อี บุกเสิร์ฟโชว์สุดพิเศษบนเวที Thailand Music Countdown Thailand Music Countdown อาทิตย์ที่ผ่านมาเล่นใหญ่เอาใจชาว T-Pop แบบสุดๆสำหรับโชว์จาก พี อาร์ โอ เอ็กซ์ ไอ อี บอยกรุ๊ปเจ้าของเพลงฮิตมากมายที่กลับมาเยือนเวที TMC อีกครั้งในฐานะผู้ชนะ Spotify T-Pop Now Hottest of the Month ประจำเดือนธันวาคม โดยครั้งนี้กลับมาพร้อมกับโชว์จากเพลง Traffic เพื่อแทนคำขอบคุณแฟนๆที่ร่วมกันสนับสนุน และโหวตให้เพลงนี้จนคว้ารางวัลผู้ชนะประจำเดือนธันวาคมมาได้โดยหนุ่มๆ พี อาร์ โอ เอ็กซ์ ไอ อี ตั้งใจมอบโชว์เพลง Traffic แบบใส่หนักจัดเต็มไม่ว่าจะร้องหรือเต้นก็ใส่พลังแบบไม่มีกักถือว่าเป็นโชว์สุดอลังการสำหรับแฟนๆชาว TMC โดยเฉพาะ สามารถติดตามชมรายการ Thailand Music Countdown Presented by PEPSI ออกอากาศทุกวันอาทิตย์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีทางช่อง สาม และสามารถรับชมคลิปการแสดงทางออนไลน์ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียของรายการ โดยจะได้พบกับ Exclusive Content ต่างๆ มากมายที่มีเฉพาะช่องทางออนไลน์เท่านั้น สามารถรับชมทางออนไลน์และติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวของรายการ Thailand Music Countdown Presented by Pepsi ได้ที่ YouTube Thailand Music Countdown TikTok ที เอ็ม ซี Countdown Facebook Thailand Music Countdown Instagram ที เอ็ม ซี Countdown และ X แอท ที เอ็ม ซี Countdown น่าจับตามองสุดๆสำหรับบอยกรุ๊ปน้องใหม่แกะกล่อง พี อาร์ โอ เอ็กซ์ ไอ อี Proxie ศิลปินเบอร์แรกของค่าย Brother Music Brother Music ที่พระเอกหนุ่มตลอดกาลอย่างติ๊กเจษฎาพรผลดีมานั่งแท่นผู้บริหารค่ายเพลงครั้งแรก สมาชิกในวงประกอบด้วย หก หนุ่มสมาชิกได้แก่กรวรรณไพโรจน์ โชกุนปวริศศรีชัยชนะ อองรีออสการ์เอ็ดเวิร์ดวัตราเศรษฐ์ กันรัชชานนท์เรือนเพชร วิกเตอร์วรเมธกอนุประพันธ์ และคิมปัณณธรจิรศาสตร์พร้อมแล้วที่จะมาเขย่าวงการ T-Pop และเติมสีสันให้กับวงการเพลงด้วยการส่งซิงเกิลแรก Crazy Love รักบ้าบอ และตามด้วยเพลงคนไม่คุยที่กระแสถล่มทลายทะลุ สิบ ล้านวิว ต้องบอกว่าสมาชิกของ พี อาร์ โอ เอ็กซ์ ไอ อี แต่ละคนนั้นฝีมือไม่ธรรมดาทั้งการร้องและเต้นด้วยพรสวรรค์เหลือล้นและเสน่ห์ที่แตกต่างกัน วันนี้เราเลยไม่พลาดพาทุกคนไปเปิดวาร์ปทำความรู้จักลูกชายทั้ง หก คนของติ๊กให้ได้รู้จักกันมากขึ้น พี อาร์ โอ เอ็กซ์ ไอ อี Proxie คือบอยแบนด์ หก คนภายใต้สังกัด Dreamer Society Management เปิดตัวครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันยี่สิบสอง ด้วยเพลง Digital Crazy Love Proxie อังกฤษ พี อาร์ โอ เอ็กซ์ ไอ อี เป็นศิลปินกลุ่มชายที่มีสมาชิกจำนวน หก คนภายใต้สังกัด Brother Music พวกเขาเปิดตัววงเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยซิงเกิลเดบิวต์รักบ้าบอ สมาชิกทุกคนเป็นผู้ชนะจากรายการ The Brother โดย หก หนุ่ม พี อาร์ โอ เอ็กซ์ ไอ อี เผยว่าพวกเราตื่นเต้นกับซิงเกิลคัมแบ็กนี้มากๆ เป็นอีกเพลงที่ได้มีโอกาสใช้เทคนิคการร้องที่มากขึ้นทั้งการใช้เสียงหลบ เสียงเต็มเสียงสูงและยังมีท่อนแรปทำให้เพลงนี้มีความน่าสนใจให้เพลงนี้มีความสนุกในแบบของพวกเราวง PROXIE รวมถึง เอ็ม วี ก็เต็มไปด้วยสีสันที่ดูแล้วทุกคนต้องชอบแน่นอน ขอฝากซิงเกิล comeback ของพวกเรา Kiss Kiss นี้ด้วยนะครับ